สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมแล้วก็รับฟังรายการอุทยานคนดีนะครับ ชื่อชื่อรายการนะอุทยานคนดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่า เรามีเรามีภารกิจนะคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเขามีหน้าที่ก็คือว่าเราต้องเรียนหนังสือ แล้วเราก็ต้องให้ความรู้เพราะฉะนั้นเวลาเรา จะกลายเป็นผู้รู้หรือเป็นคนที่มีความรู้ได้เนี่ยและก่อนที่จะไปให้ความรู้กับใครเขาเนี่ยมันก็จะต้องมีองค์ประกอบมันจะต้องมีส่วนประกอบที่มารวมกันแล้วแล้วเป็นเราขึ้นมาแล้วมันถูกต้องตามตามหลัก ของอัลอิสลามด้วยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงคุณลักษณะนะครับว่าสิ่งต่อไปเนี่ย มันจะต้องมีอยู่ในตัวของผู้รู้ หัวข้อก็เลยตั้งว่าผู้รู้ ต้องมี นั่นหมายถึงคนที่จะเป็นคนที่มีความรู้นั้นจะต้องมีสิ่งต่อไปนี้ ไอ้คำว่าผู้รู้ในที่นี้คงไม่ได้หมายถึงโต๊ะครูอย่างเดียวนะฮะ ต้องหมายถึงพวกเราทุกคนด้วยนั่นแหละคนที่เป็นชาวบ้านทั่วไปคนที่เอ่อ เป็นมุสลิมทุกคนก็แล้วกันเพราะวันนี้เนี่ยทุกคนมีความรู้นะเพียงแต่ว่าความรู้ของเราอาจจะน้อยกว่าคนนั้นหรือว่าเรารู้ในสิ่งนี้ในขณะที่คนอื่นเขาไม่ได้รู้หรือว่าไอ้คนที่คนอื่นเขารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ก็แล้วแต่แปลว่าแต่ละคนอาจจะรู้เรื่องราวที่ต่างกันแต่ว่าเราถือว่าเราเนี่ยเป็นผู้รู้แล้วถ้าเรามีความรู้ดังนั้นทีนี้เราจะเอาความรู้ไปถ่ายทอดเราเอาความรู้ไปบอกต่อเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่เรารู้แล้วเราเองก็จำเป็นที่จะต้องเอ่อมี มีบทมีคุณลักษณะ ที่ว่าเมื่อเราเอาความรู้นั้นไปบอกต่อแล้วเราได้ผลบุญด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้รู้เยอะนะครับในสังคมทั่วไปสังคมอิสลามสังคมมุสลิมเราก็เหมือนกันหรือสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่ผู้รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีคำว่าอาจารย์นำหน้ามีคำว่าด็อกเตอร์นำหน้าแต่หลายคนเนี่ยอาจจะมีแค่ความรู้แต่ไม่ได้มีในเรื่องของจิตวิญญาณ ก็คือรู้ก็สอนไปบอกไปแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ความพิถีพิถันแต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมหรืออิสลามสอนกับเราอย่างนี้ครับว่าเราจะต้องมีความรู้อย่างถ่องแท้และความรู้ที่เราสอนมันจะเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์ ก็คือมันจะเป็นอิลมุนยุนตะฟะอูบิฮินั่นเองมันจะเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์และมันจะช่วยเหลือเราได้ในวันที่เรานอนอยู่ในหลุมฝังศพไม่มีใครช่วยเราแล้วล่ะครับความรู้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยให้กับเราได้ทีนี้ก่อนที่มันจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยมันมันจะต้องออกจากพฤติกรรมหรือว่าการกระทำของเราแล้วมันไปส่งผลกับเราอย่างแท้จริงเอาละครับวันนี้เนี่ยผู้รู้ต้องมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับ นอกจากมีความรู้แล้วนะต้องมีความอิคลาสด้วย อันนี้เป็นเป็นหัวใจของทุกการงานเลยนะ เป็นหัวใจของทุกการงานครับวันนี้เราจะให้ความรู้กับใครวันนี้เราจะไปสอนใครวันนี้เราจะไปบอกใครเนียดให้ดีตั้งใจให้ดีอินนามันอามาลุบินิยาต การงานทุกอย่างอัลลอฮ์ดูที่เจตนา ดูว่าเราคิดอะไรดูว่าเรามีเป้าหมายอะไรดูว่าเราต้องการอะไร เขาไม่ได้ดูว่าคนเขาคิดยังไงกับเราเขาดูว่าเราเนี่ยคิดยังไงในการงานอันนี้เราเรามีพฤติกรรม อาจจะดีก็แล้วแต่คนอาจจะมองแล้วยกย่องแต่ถ้าในใจมันคิดอีกแบบนึงเนี่ย ผลงานเหล่านั้นเนี่ยเป็นศูนย์นะ อินนามันอามาลุบินนิยาตวะอินนามาลิกุลลิมลิอิมมานาวา ท่านนบีบอกนะครับว่าการงานทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์ดูที่เนียดของเราและ คนคนหนึ่งเนี่ยจะได้ผลบุญเนี่ยตามที่เขาเจตนา ตั้งใจเอาไว้นบีก็ยกตัวอย่าง ถ้ามีน้องจำกันได้นะนบียกตัวอย่างคนที่อพยพที่ได้ชื่อได้ได้ได้ฉายาว่า มุฮาจิร อุมเกสนะครับก็คือผู้อพยพของอุมเกสนั่นเองอันเนื่องมาจากว่าเขาอยากที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นมุสลิมแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าจะต้องอพยพไปมะดีนะห์ซะก่อนแล้วเขาจะแต่งงานด้วย มันก็ทำให้ชายคนนี้อพยพ แต่ว่าเอาละวัลลอฮุอาลัมว่าเขาจะได้ผลบุญยังไงแต่นบียกเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าการอพยพ หรือการทำความดีใดๆก็แล้วแต่ ให้เรามีเจตนาว่า เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกว่าอิคลาสนั่นเองเพราะถ้าไม่อิคลาสเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกตอบรับ แล้วมันจะกลายเป็นศูนย์ มันจะกลายเป็นความขาดทุน และที่สำคัญเนี่ย เวลาอัลลอฮ์พิจารณาอัลลอฮ์พิจารณาที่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  ที่หัวใจที่ก้อนบุญเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสถานที่ที่ใช้ในการตั้งเจตนานั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้วันนี้ใครก็แล้วแต่เราทุกคนนี่แหละถ้าจะไปสอนเนียดให้ดีตั้งใจให้ดีถึงแม้กระทั่งเราเตือนกันแน่นอนถ้าเราเตือนก็เอาสิ่งสิ่งดีๆไปเตือนอยู่แล้วแหละเอาเรื่องของคำพูดคำจาที่ว่าเออเนี่ยแกเนี่ยพูดจาต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าอิสลามสอนแบบนี้นะหรือเอาเรื่องนมาด อิสลามสอนเรื่องนมาดต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราก็จะต้องจะต้องมีความมีความบริสุทธิ์ใจในการนำเสนอ ในการพูดในการคุยเพราะฉะนั้นอิคลาสเนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญถ้าข้อนี้ผ่านข้ออื่นๆค่อยว่ากันแต่ถ้าข้อนี้ไม่ผ่านข้ออื่นผ่านมันเป็นศูนย์หมดแล้วครับเพราะว่าอันนี้คือต้นทางมันเป็นข้อแรกเพราะนั้นคนที่อยากจะอยากจะให้ความรู้กับใครก็แล้วแต่ต้องตั้งใจให้ดีเนียดให้ดีแปลว่าต้องมีความอิคลาสนั่นเอง สิ่งที่ต้องมีต่อมาก็คือว่า แน่นอนฮะถ้าเราจะไปเป็นคนที่ให้ความรู้กับเขามันต้องเป็นตัวอย่าง มันต้องเป็นตัวอย่างซึ่งนบีเป็นตัวอย่างที่เราบอก ในหะดีษในอัลกุรอานเราบอกละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะ แน่นอนในตัวของรอซูลเนี่ยมีแบบอย่างอันดีงาม เราจึงเห็นว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องไปดูที่แบบอย่างของท่านนบีนบีพูดยังไงนบีเดินยังไงแต่งตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงเนี่ยเราต้องต้องต้องไปดูหมดเลยเพราะฉะนั้นนบีเนี่ยเป็นเป็นเป็นอุสวะเป็นกุดวะ เอาละวันนี้เนี่ย เราอยากจะเป็นผู้รู้เราอยากจะให้ความรู้กับคนอื่นๆเขาเราก็ต้องเป็นต้องเป็นคนที่ มีกุดวะตุนฮัสนะมีอุสวะตุนฮัสนะก็คือแบบอย่างที่ดีงามอยู่ในตัวด้วย เราสอนคนให้พูดจาไพเราะเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำจาต้องระมัดระวัง ให้พูด ด้วยถ้อยถ้อยคำที่มันสุภาพเรียบร้อย มิเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราสอนแต่เราไม่ได้ปฏิบัติ มันก็จะเข้าข่ายว่าเราเนี่ยดีแต่พูด ดีแต่พูดดีแต่สอนแต่ไม่ไม่ไม่ยอมปฏิบัติด้วยกับตัวเองเลยนะครับอัลลอฮ์เตือนนะยาอัยฮัลลซีนาอามานูลิมาตะกูลูนะมาลาตะฟาลูนโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายทำไมพวกเจ้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ปฏิบัติ อัลลอฮ์เตือนนะเพราะนั้นวันนี้เราต้องชั่งใจให้ดี วัดให้ดีว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเขา เตือนเขาบอกกับเขาเราทำไหมถ้าไม่ทำต้องย้อนกลับมาที่ตัวเราก่อนถ้าอย่างนั้นต้องทำก่อน ต้องทำก่อนเพราะถ้าเราไม่ทำเราไปสอนใครเขาเนี่ยมันจะเข้าข่ายว่าดีแต่พูดแล้วเราก็ไม่ได้ทำ และอีกอย่างหนึ่งอัลลอฮ์เตือนต่อมาว่ากาบุรมักตันอินดัลลอฮิอันตะกูลูมาลาตะฟาลูนมันเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่นะกับการที่คนคนหนึ่งพูดเรื่อยเปื่อยเลยแล้วไม่ได้ปฏิบัติ อย่างที่ผมบอกก็คือดีแต่พูดนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องต้องระมัดระวังให้ดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ ได้ สอน ในเรื่องราวใดก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็จะ ปฏิบัติให้ดูเป็นแบบอย่าง สอนในเรื่องของการทำซอดาเกาะห์ท่านก็ทำซอดาเกาะห์ให้เห็น สอนในเรื่องของการอดทนท่านก็อดทนให้เห็น สอนในเรื่องของคำพูดคำจาโดยเฉพาะเรื่องจรรยามารยาทนี่สำคัญมากๆซึ่งมันก็ค่อยๆจะหายไปกับสังคมอยู่แล้ว แต่ท่านนบีทำให้เห็นท่านนบีเป็นคนที่พูดจานิ่มนวลเป็นคนที่พูดจาสุภาพเรียบร้อยเพราะนบีบอกว่าคำพูดที่ดีเป็นซอดาเกาะห์ คำพูดที่ดีเป็นซอดาเกาะห์และคนจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ต้องมีมารยาทที่ดีเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ มันจะต้องมีอยู่ในตัวของเราเพื่อให้เราได้เป็นตัวอย่าง กับคนอื่นๆเขาไม่ใช่ดีแต่พูดนะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องมีก็คือว่าอัสซิดกุวัลวะฟะบิลวะที่จะต้องเป็นผู้ที่ มีความซื่อสัตย์แล้วก็ปฏิบัติตาม ในสัญญาต่างๆอย่างครบถ้วน ต้องมีความซื่อสัตย์นะต้องเป็นคนที่พูดจริงนั่นแหละไม่โกหกนะครับ พออันนี้ปุ๊บเราก็ไปดูนบีอีกโอ้โหนบีนี่ได้ฉายาว่าอันอามีนนบีไม่โกหก กับใครก็ไม่โกหกกับศัตรูก็ไม่โกหกกับคนที่ไม่มุสลิมก็ไม่โกหกนี่ไงนี่คือฉายาที่ได้มาของท่านนบีและคนให้ฉายาท่านนบีไม่ใช่มุสลิมนะครับ ก็คือบรรดาผู้ปฏิเสธในขณะนั้นแหละพวกกุเรชนะให้ฉายานบีอันอามีนผู้ที่ซื่อสัตย์ไว้เนื้อเชื่อใจได้เพราะนั้น เมื่อเรารู้ว่านี่คือแบบอย่าง และอัลลอฮ์ก็ให้นบีมาเป็นตัวอย่างและอัลลอฮ์ก็บอกว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างนี้ เราจึงต้องสร้างสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนกัน เพราะอย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนดีไปอยู่ในหมู่ของคนไม่ดี แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรคนเหล่านี้เลยสักวันเราจะถูกเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นถ้าหากว่า เราคิดว่าเราไม่รอดไม่ไหวแน่อ้าวถ้าอย่างนั้นต้องพยายามหาสังคมที่ดีอยู่ ในอัลกุรอานจึงบอกว่ายาอัยฮุลลซีนาอามานู ยาอัยฮุลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์วะกูนูมะอัสซอดิกีน โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะและจงอยู่ร่วมกับคนที่เขาพูดจริงจงอยู่ร่วมกับคนที่เขาไม่โกหก ถ้าเราไปอยู่ร่วมกับคนที่โกหกแม้ว่าเราจะเป็นคนที่เป็นคนดีก็เหอะสักวันพฤติกรรมการกระทำมันจะซึมซับเข้ามาในตัวเราเพราะเราบางทีมันก็เป็นพวกฟองน้ำเหมือนกันนะใครพูดอะไรใครทำอะไรเราก็ซึมซับมาแล้วสุดท้ายแล้วเราก็เป็นเหมือนเขานี่แหละครับคือความขาดทุนเพราะนั้นถ้าหากว่าเอ่อเราอยากจะเป็นคนที่เป็นผู้ให้ก็จะต้องเป็นคนที่ มีความซื่อสัตย์พูดในสิ่งที่ถูกต้อง พูดในสิ่งที่เป็นความจริงไม่โกหก และถ้าสัญญาอะไรก็ตามต้องปฏิบัติตามสัญญาเหล่านั้นเพราะนี่คือคุณลักษณะที่สำคัญมากๆของคนที่จะให้ความรู้กับใครก็แล้วแต่ ต่อมาก็คืออัตตวาดุต้องจะต้องมีอัตตวาดุคือการถ่อมตนนั่นเอง การถ่อมตนการที่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้รู้ซะเต็มประดา จะไม่ฟังใครทั้งสิ้น อย่าให้เป็นแบบนั้น เพราะยังไงก็ตามเนี่ยเขามีเขามีก็สุภาษิตใช่ไหมครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำตัวเป็นน้ำน้ำครึ่งแก้ว น้ำที่พร้อมจะรับน้ำเพิ่มเข้ามาแต่ถ้าเราเต็มแก้วอยู่แล้วเนี่ยนะเวลามันเพิ่มเข้ามามันก็เทมาก็ล้นเทมาก็ล้นเทมาก็ล้นแปลว่าเราไม่พร้อมที่จะรับ ฟังใครเลยไม่พร้อมที่ไม่พร้อมที่จะ รับความคิดเห็นของใครเลยซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความขาดทุนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราฟังเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราได้ข้อมูลเยอะและเราก็จะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นการตะวาดุเนี่ยหรือการถ่อมตนเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราต่ำต้อยนะ อย่าไปคิดว่า ถ้ายอมมันฟังมันจะเหมือนกับเราเนี่ยเสียหน้า คนไทยชอบคิดแบบนั้นด้วยซ้ำนะครับว่าเวลาฟังใครก็ตามรู้สึกเสียหน้า ไม่อยากถาม ก็แสดงว่าเราเนี่ยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วเราก็เลยไม่ฟังใคร แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายอมถ่อมตนนะครับ เรายอมถ่อมตนเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกให้เราสูงนะ มีหะดีษอยู่บทหนึ่งซึ่งมันก็ไปพันอยู่หลายๆเรื่องนะหะดีษนี้เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคด้วยเรื่องของการให้อภัยด้วยแล้วก็เรื่องของการถ่อมตนด้วย ซึ่งท่านอิหม่ามมุสลิมเป็นผู้บันทึกบอกว่า ท่านนบีบอกว่ามานะกอซอดซอดกอตุนมินมาลินวะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซัน วะมาตะวาดะอะฮะดุนอิล ลิลลาฮิอิลลารอฟะอะฮุลลอฮ์รอวะฮุมุสลิม ทรัพย์ใดก็ตามที่บริจาคไป ซอดกอนั่นแหละครับ จะไม่มีวันหมด หมายถึงอัลลอฮ์จะให้เพิ่มพูนให้ริสกีให้ความจำเริญในสิ่งเหล่านั้น แล้วก็การให้อภัย การให้อภัยนั้น ไม่ว่าบ่าวคนหนึ่งให้อภัยเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะต่ำต้อย แต่อัลลอฮ์จะยกย่องให้เขาเขาจะได้เกียรติยศเขาจะได้ชื่อเสียงและใครก็ตามที่ยอมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะยกให้เขาสูงส่งเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่เราตะวาดุโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นคนที่มีความรู้เราเป็นคนที่ให้ความรู้เรามีความตะวาดุเนี่ยเราก็จะได้ยิ่งยิ่งได้รับการยกย่อง เทิด เทิดเขาเรียกเทิดเกียรติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สูงส่งขึ้นไปอีกนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับนี่คือคุณลักษณะที่ผู้รู้จำเป็นต้องมี ใน ประการต่อมาก็คือว่า คนที่มีความรู้เนี่ยจะต้องมีมารยาทที่ที่งดงามด้วย จะต้องมีอัลอัลอัคลัก อัลฟาดิละอัลฮามีดะก็คือมารยาทที่งดงามมารยาทที่สมควรกับการได้รับการยกย่อง ก็ย้อนกลับไปดูอีกนบีเป็นตัวอย่างไงว่าอินนะกะละอาลาคุลุกินอาซีมและแท้จริงเจ้านั้นอยู่มารยาทอยู่บนมารยาทอันดีงาม แล้วก็ถ้าหากว่านบีไม่ได้มีมารยาทแบบนี้พี่น้องลองคิดดูนะครับว่าจะมีใครมาฟังนบี ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าฟะบิมา เราะห์มะตินมินัลลอฮิลินตะละฮุม วะลากุนตะฟัซซันกอลีซันกัลบิลันฟัดดูมินฮาวลิก และเนื่องด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ นั่นเองเจ้าจึง เป็นผู้ที่อ่อนโยนต่อพวกเขา และถ้าหากว่าเจ้าเป็นคนที่แข็งกระด้างเป็นคนที่หยาบช้า มีจิตใจที่แข็งกระด้างแน่นอนคนรอบข้างก็จะไม่มีใครอยู่ร่วมด้วย นั่นอัลลอฮ์ บอกถึงตัวอย่างว่าที่อัลลอฮ์ให้นบีเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนเนี่ยมันจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยยอมรับได้โดยง่าย เอาทีนี้เอามาดูที่ตัวเราบ้างถ้าหากว่าเราอยู่กับสังคมแล้วเราเป็นคนที่ พูดจานอบน้อมถ่อมตน โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้แล้วเรารู้จักในการที่จะให้เกียรติกับคนที่เราสอนกับคนที่เป็นพี่น้องของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการยอมรับได้โดยง่ายแล้วก็จะทำให้ คนที่ไม่ใช่มุสลิม รับหลักการของอัลอิสลามส่วนคนที่เป็นมุสลิมจะได้เข้าใจนบีเป็นตัวอย่างเห็นไหมครับว่านบีไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการที่จะเปลี่ยนแปลงคนและนบีก็ไม่ได้โหดร้ายป่าเถื่อน จนกระทั่ง ทำให้คนนั้นทั้งหลายนั้นปฏิเสธแต่นบีอยู่ร่วมกับทุกคนด้วยจิตใจที่งดงามด้วยมารยาทที่ดีงามจึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อมาก็คืออันอาดลวนวันมุซาวะจะต้องมีความมีความยุติธรรมมีความเท่าเทียมให้ความเสมอภาค กับทุกๆคนที่ที่ที่เราอยู่ร่วมด้วย เราจะต้องไม่ ไม่แบ่งว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีคนนี้ สอนแล้ว ยอมรับคนนี้สอนแล้วไม่สนใจคือถ้าเราแบ่งแบบนั้นเนี่ยเราก็จะได้เฉพาะคนบางกลุ่มแต่ถ้าหากว่าเราใช้ความยุติธรรมใช้ความให้ความเสมอภาคกับทุกคนว่าคนที่สนใจในเรื่องราวของศาสนาเขาคือคนที่ควรจะต้องได้รับ สิ่งที่เป็นวิชาความรู้กลับไปโดยไม่ต้องแยกแยะ จะเป็นคนจนจะเป็นคนรวยจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเราเอามาตรฐานนี้มาแยกเมื่อไหร่มันจะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเหลื่อมล้ำได้เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้ที่จะให้ความรู้กับใครก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องมีความยุติธรรมมีความเสมอภาคมีความเท่าเทียมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็กำชับสั่งใช้นะในเรื่องของอัดลุนในเรื่องของอิฮซานกับ บุคคลที่เราจะต้อง อยู่ร่วมกับสังคมเขา เพราะฉะนั้น อันอัดลุวัลมุซาวาตก็เป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะของคนที่เป็นเป็นผู้รู้ทั้งหลายนะครับต่อมาคืออัชชยะอะชยะก็คือความกล้าหาญกล้าหาญในการที่จะพูดเรื่องราวที่ถูกต้อง บนพื้นฐานที่ เรามั่นใจว่าเมื่อพูดไปแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วจะต้องเป็นความรู้ที่ถ่องแท้เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราทำลงไปมันไม่เกิดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่มีประโยชน์อันใดเพราะฉะนั้นอัชยะอะหรือความกล้าหาญในการพูดถึงเรื่องราวของศาสนา แล้วก็จะต้องเป็นคนที่ มั่นใจว่าสิ่งที่พูดไปนั้น จะได้รับการ เขาเรียกจะมีผลกับกับกับความรู้สึกของคนกับการยอมรับของคนเพราะว่าถ้าหากว่าพูดไปแล้วเราไม่มั่นใจว่ามันจะมีประโยชน์อันใดเราก็ยังไม่ต้องพูดครับเพราะว่ามันก็มีวิธีการอีกหลากหลายที่เราสามารถทำได้ต่อมาก็คืออัศซอบรุ นะก็คือการอดทนว่าอิฮติมาลุนกอฎอบแล้วก็พยายามระงับความโกรธให้ได้ เวลาเราไปสอนเนี่ยเวลาเราไปบอกมันจะต้องมีการเห็นต่างหรือบางคนเนี่ย ที่ วันนี้เนี่ยเขายังไม่เข้าใจเรื่องราวของศาสนาเขาอาจจะตอบโต้กลับมาด้วยคำพูดที่มันมันมันรุนแรง มันฟังแล้วไม่รื่นหูเราก็ต้องพยายามนึกว่านบีเนี่ยเจอมานักต่อนักแล้วเจอมามากกว่าเราต้องไม่รู้กี่เท่า เจอแม้กระทั่งการขู่จะฆ่าด้วยซ้ำนะครับวันนี้ยอมรับแต่พอบอกว่าฉันเป็นนบีเกิดการปฏิเสธเกิดการไม่ยอมรับแล้วก็กล่าวหาต่างๆนานาเป็นคนบ้าบ้างละเป็นคน เสียสติเป็นคนอะไรต่ออะไรมากมายนี่คือสิ่งที่เขาโดนมานบีโดนมาเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราโดนอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรฮะนะใครจะพูดอะไรก็นึกง่ายๆว่าปากเขาแล้วก็มันเขามีสุภาษิตก็บอกว่าไม่มีใครทำให้เราต่ำต้อยได้ถ้าเราไม่อนุญาตมันจะพูดอะไรก็พูดไปถ้าเรามั่นใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันถูกต้องก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับมันจะได้ ทำให้เรามีกำลังใจในการทำหน้าที่แล้วถ้าหากว่าเราโกรธจริงๆเนี่ย ท่านนบีก็สอนให้เราต้องควบคุมความโกรธให้ได้ เพราะถ้าเราสามารถล้มคว่ำคู่ต่อสู้ได้น็อกคู่ต่อสู้ได้มันยังไม่ถือว่าเราเป็นคนเก่งนะ มันถือว่าเราเนี่ยถูกชัยฏอนครอบงำแล้วแล้วก็แพ้ชัยฏอนไปเรียบร้อยแล้วไลซัชชะดีดบิสุรอะติอินนามะชะดีดุลลซียัมลิกุนัฟซะฮูอินดัลกอฎบท่านนบีบอกว่าไม่ใช่เป็นคนเก่งนะที่ที่ คว่ำคู่ต่อสู้ได้ทำให้คู่ต่อสู้ลงไปนอนกับพื้นได้ยังไม่เก่งนะแต่เก่งจริงๆก็คือต้องควบคุมตัวเองให้ได้ต้องระมัดระวังพฤติกรรมของตัวเองให้ได้ไม่ไม่ไม่ทำให้ตัวเองนั้น ถูกชัยฏอนครอบงำต้องอดทนให้ได้นั่นเอง เอาต่อมาครับก็คืออัตตะอาวุนอัตตะอาวุนคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแน่นอนครับว่าเมื่อเมื่อเรา เเป็นผู้ที่มีความรู้เนี่ยเราก็ต้อง ต้องช่วยเหลือคนอื่นๆเขาด้วยนะครับเพราะว่าในหลักการของศาสนาแม้กระทั่งใครก็ตามเนี่ยว่าตะอาวุนอะลัลบิรริวัตตักวาที่อัลลอฮ์บอกนะว่าจงสนับสนุนกันช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นความดีและในส่วนที่สิ่งที่มันจะทำให้เกิดความยำเกรงเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ในสังคมก็ต้องต้องอยู่แบบแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องช่วยเหลือกันจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นผู้รู้ผู้ไม่รู้ก็แล้วแต่นะถ้าเราเป็นผู้ศรัทธาเราต้องต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับก็คือช่วยเหลือกันและก็ประการสุดท้ายก็แล้วกันนะครับก็คือว่าเราจะต้อง สำนึกหรือว่าตระหนักให้ดีว่าเรามีหน้าที่ในการให้ความรู้เรามีหน้าที่ในการนำเสนอแต่เราไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไป บังคับขู่เข็นว่าคนนั้นคนนี้จะต้องได้รับทางนำเพราะนี่คือหน้าที่ของเราแค่นั้นเองนะครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่เป็น บางคุณลักษณะก็แล้วกันนะครับของคนที่มีความรู้และอยากจะให้ความรู้กับคนอื่นเขาก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบของตัวเราเองด้วยเพื่อให้สิ่งที่เรานำเสนอนั้นได้ถูกต้องตามหลักการศาสนานั่นเองฝากท่านพี่น้องไว้แต่เพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม